เฮ้ย ปื้ยสวนกลับ เอาอะไรอ่ะโอ้โห
เพื่อนฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของช่องนี้นะครับผม ขอบคุณครับผม
เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ channel pumin Studio นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Has ไม่ใช่ดิ headsoccer นะครับผมซึ่งเป็นเกม เกี่ยวกับเกมฟุตบอลนะครับผมเป็นเกมฟุตบอลที่ค่อนข้างที่จะเก่านะเพราะว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานนะผมที่อยู่บน Play Store เนี่ยมาหลายปีนะผมคิดว่ามัน7หรือ8ปีที่แล้วนะผมเกมนี้นะผมตอนที่เข้ามานะครับซึ่งมันเป็นเกมที่ก็ค่อนข้างกาวอยู่พอสมควรนะถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นจะรู้ดีนะครับผมนี่ครับก็เป็นเกมที่แบบเราจะต้องแบบว่าแข่งขันกันแล้วก็ยิงประตูมันจะมีตัวเนี่ยนะคือจะอธิบายยังไงเดี๋ยวผมก็ไม่ได้นานแล้วนะครับเกมนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเนี่ยก็ถือว่าไม่เด็กแล้วนะครับผมเอาละนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะครับผมซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยก็ง่ายๆนะครับผมง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ทำไมมันมีหลายโหมดจังเลยเมื่อก่อนผมเล่นมันไม่ได้มีโหมดเยอะขนาดนี้นะ <laughs> ก็เกมมันพัฒนาขึ้นนะครับผมต่อให้เกมจะผ่านไป 7-8 ปีหรือนานแค่ไหนก็ตามแล้วมันก็จะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับผมจะไปเล่นในโหมดของธรรมดาก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมชินเมื่อไหร่ผมจะไปเล่นในโหมดของแชมเปี้ยนหรือว่า ไต่ทัวร์นาเมนต์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นนะครับผมอยู่มากมายเลยนะครับผมซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมวิธีการปลดล็อกตัวละครนะครับผมมันก็จะต้องเล่นโหมดธรรมดานี้นะครับผมไปเรื่อยๆนะผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะผมเมื่อก่อนผมเล่นไม่เป็นนะแล้วก็แพ้บอทตลอดนะครับผม มันก็จะมีนักเตะหรือว่าตัวละครให้เราโอ้โหน่าจะประมาณ100 กว่าตัวเลยหรือเปล่านะผมเราต้องทำการปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้อธิบายก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวนะ shop เหรอมีอัพพวกนี้ด้วยเหรอเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่าภาพเกมมันกากขึ้น <laughs> ทำไมเกมมันภาพมันแบบไอ้นี่ดูไม่สวยเลยนะ เอาละนะโอเคก็จะมี อันนี้อะไรค่าพลังเหรอ หรือว่าท่าไม้ตายนะผมแต่ละตัวแต่ละไอ้นี่ก็จะมีท่าไม้ตายหรือค่าพลังไม่เหมือนกันนะผมอย่างตัวเริ่มต้นเราเนี่ยจะเป็นท่าไม้ตายแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับผมซึ่งตัวอื่นก็จะมีท่าไม้ตายที่ไม่เหมือนกันนี่อย่างเช่นอันนี้ลมนะอันนี้ก็จะเป็น สายฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้จะเป็นลูกบอลหลายลูกอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้จะเป็นขอนไม้อะไรก็ต่างๆนานานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ที่เราเล่นเนี่ยเป็นทีมชาติเกาหลีนะหรือว่าสัญชาติเกาหลีเคลุยเลย ถ้าเกิดว่าผมเล่นธรรมดาแล้วมันไม่ปลดล็อกก็คงต้องไปเล่น โหมดแชงนะโอเคครับผมมันก็จะมีอยู่ 3-4 ปุ่มนะให้เราทำการเตะนะอันนี้คือ ผมไม่ได้เล่น นะครับยิงเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะมีหลอดพลัง power นะครับถ้าเกิดว่าเต็มนะฝั่งไหนเต็มก่อนนะก็จะ <laughs> ก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้แต่ตอนนี้ผมโดนไปแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยมันก็ตุ๊กกี้กี้ท่าไม่ตายท่าไม่ตายมันก็ได้ก่อนปึ๊บยิงเอ้ยสาว เฮ้ย อ๋อ2-0ครับ เฮ้ยผมลืมวิธีการเล่นแล้วว่ะตัวนึง สักครู่นะครับ สักครู่นะครับโอเคเอ้ยโอเคได้นะครับผม กดหลอดพลังไว้ก่อนเลย ยิง โอ้ยมันก็ได้ทำให้ตายหาแล้ว อย่าให้มันได้อย่าให้มันได้ มึงฮะกันทันเว้ยเอ้ยตัวมึนใจเย็นครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับเข้าไหมเอ้ยไม่เข้าอ่ะมันได้ท่าไม่ตายอีกแล้ว ได้ท่าไม่ตายอีกแล้วเฮ้ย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  ไม่ทันครับ เฮ้ยเหลือ10 วิสุดท้าย เหลือ10 วิสุดท้ายเฮ้ยเอาคืนเอาไม่ได้อะไรวะ เอาคืนเอาคืนเอาคืน เอาคืนเอาคืนเออ โอ้ไม่ได้ <laughs> แพ้ครับโอ้ ประตูเดียวผมโดนท่าไม่ตายท่าไม่ตายมันมาเร็วมากเลยอ่ะเมื่อกี้โอ้ขอแก้มือขอแก้มือ ธรรมดาจะยังไม่รอดเลยนะ ฟื้บ อีมง เอาบอลติดบั๊กเอา <laughs> บอลติดบั๊กเอาละครับจังหวะนี้นะครับ อึบยิงโอ้ยไม่ได้เอ้ยทำไม่ตายมาอีกแล้วทำไม่ตายมาอีกแล้ว อีเตะสวนเข้าไหมเข้าไหมเอ้ยไม่เข้าไม่เข้า มาครับใช้มาใช้กลับมา ปื๊ด ใช้มาใช้กลับ เอ้ยใช้มาใช้กลับโว้ย0-0ครับ0-0 0-0ฮะเฮ้ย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 อ๋อได้ไวจังอะ อะไรอะมันอยู่ครึ่งหลอดไม่ใช่เหรอ มั่วแล้วมั่วแล้วจังหวะนี้มั่วแล้ว มั่วแล้วครับมั่วแล้วครับคุณมั่วแล้วครับจาน คุณมั่วกับผมแล้ว ยิงอุ้ยนึกว่าเข้านะนึกว่าฝั่งเราเข้า โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคโอ้ยกันทันกันทันกันทันเข้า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 4-1ครับ4-1เอ้ย เอ้ยจะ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 อะโจอะโจ มาสิเหลือ9 วิสุดท้าย มาสิครับมาสิครับจังหวะนี้ โอ้ไม่ทันโอ้โหกระโดดช้าไปแต่ไม่เป็นไรครับเราชนะอยู่แล้วครับ ฟืบขอเอ้ากำลังจะใส่ท่าไม่ตายนะโอเคชนะนะครับผม <laughs> กว่าชนะโอ้โห4-2นะครับ yes อ๋อใช่ครับถ้าเกิดว่าเราอ๋อไม่ใช่มันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นการปลดล็อกคู่ต่อสู้ใหม่ๆนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าของเรามัน unlock ยังไงอ่ะ โอ้โหเราต้องใช้ประมาณ100,000 point เลยในการที่จะปลดล็อกนะฮะมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหมผมลืมแล้วอ่ะ ต้องไปเล่นชิงแชมป์ป่ะครับ เดี๋ยวผมลองไปเล่นเดี๋ยวผมไปลองเล่นชิงแชมป์สักนิดนึงแล้วนะครับผมนี่ครับชิงแชมป์นะครับเราจะมาลองดูนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็เราต้องใช้เหรียญซื้อแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่าเหรียญเรามีเท่าไหร่นะโอเคเราไปลุยโหมดชิงแชมป์กันเลยดีกว่านะ เล่นยังไม่รอดเลยเราจะไปชิงแชมป์ละเอ้า อะไรอ่ะ โอ้ต้องเสียค่าเข้าด้วย อะไรอ่ะ โอ้ต้องเสียค่าเข้าด้วยเหรอเมื่อก่อนมันไม่เสียไม่ใช่เหรอ โอ้ตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วนะครับแล้วผมจะปลดล็อกตัวละครจากไหนอ่ะปลดล็อกตัวละครจากไหนอ่ะ ลีกเหรอ หมวดลีกก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับเล่นธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ มาคู่ต่อสู้ต่อไปนะที่เราจะเจอนะฮะนั่นก็คือพ่อหนุ่มคนนี้นะครับเหมือนนักมวยนิดๆนะพลังของเขาคือสายฟ้าหรือลมอะไรก็ไม่รู้นะ เอาล่ะครับมาเจอกับทางด้านของนักมวยที่อยู่สัญชาติเซเนกัลใช่ปะวะหรือโคลัมเบียผมไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอ้าโอ้โหแล้วเขาโง่ๆเลยไปจานมันเตะผมอ่ะ เราต้องตั้งหลักเอ้าแล้วทำไมมันเตะ อุ้ย เฮ้ยไปอย่าให้มันได้อย่าให้มันได้ถ้าไม่ได้โอ้เย่ ถ้าไม่ตายเรามีปัญหาไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตั้งเลยมาครับกันนะลูกนี้ขอแล้วกันนะจังหวะนี้ ลูกนี้พี่ขอลูกนี้พี่ขอ สิมาสิมาสิมาสิเตะเตะไม่เน้นเตะคนไอ้ไม่เน้นเตะบอลเตะคนเตะคนเตะคน เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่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  อ๋อไม่ทันกันไม่ทันน่ะ ขอคืนบ้างละ วืบทันได้ไหมโอเคได้ครับผมได้พ้นหัวพ้นหัว ฟืบ ฟืบฟืบ เอ้าอะไรอ่ะ โอ้โหมันแหลกครับ เฮ้ยเฮ้ยมันได้เหมือนกันโอ้เช็ด โอ้ตายแล้ว ใช้ผิดครับผมมันได้เหมือนกันนะเมื่อกี้ผมลืมดู ตายแล้ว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  เฮ้ยต้องเข้าต้องเข้าเข้าเถอะโอเค4-4เฮ้ยหลอดผมเต็มก่อนแน่นอน 100% เฮ้ย ปื้ยสวนกลับเอาอะไรอ่ะโอ้โห เสียท่าไม่ตายไปฟรีเลยไอเวนเอ้ย เอาเขา <laughs> เรียบร้อยครับผมเมื่อกี้เป็นลูกตัดสินนะ5-4ครับชนะครับ double yes นะได้มาเท่าไหร่เนี่ย250 point ทำไมมันได้ point น้อยจังวะต้องไปเล่นโหมดไหนถึงจะได้ตังค์เยอะๆครับเนี่ยนะขอดูก่อนโอ้250 point มันโอ้โหแล้วมันจะมีพวก speed พวก dash พวกอะไรอย่างงี้อีกนะครับ คนต่อไปที่เราจะเจอกับทางด้านของใครครับเนี่ยผมใหญ่ๆวันนี้พลังลมปราณแน่นอนนะฮะสัญชาติอะไรไม่รู้นะครับผมมาสัญชาติอะไรเราไม่เกี่ยวนะครับเราใส่เดี่ยวได้หมดมา เปิดก่อนได้เปรียบครับ เปิดก่อนได้เปรียบนี่ไงลูกย้อยๆอย่างนี้ไม่เข้าครับข้ามคานนะฮะจังหวะนี้ ยังไงครับยังไงครับยังไงครับน่าสนได้ ยังไงยังไงยังไง ยังไงเฮ้ยถ้าไม่ตายเขาเร็วมากถ้าไม่ตายเขาเร็วมากถ้าไม่ตายเขาเร็วมาก อี อย่าเข้าโอ้ มาเลยพ่อหนุ่ม เฮ้ยโอ้ยน้องมันลูกเล็ด มาสิครับ 2-0 มาสิครับพี่ วันนี้ เอ้า อ้าวรอดด่าเข้าตาอ้าวตายหาแล้วตายหาแล้วตายหาแล้วครับ เรียกได้ว่าอู้โอ้โอ้เชิด อ้าวยิงอ้าวยิงจังหวะนี้ยิงโง่อ้าวยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับคุณสมรจังหวะนี้โอ้โหมาแล้วนะครับผม เอายังไงครับคุณจะเอายังไงกับชีวิตครับคุณจะเอายังไงกับชีวิต ยิงมาเลย ขอคืนมั่งละเข้าอ้า นี่ล่ะบอกแล้วพี่เล่นไปแล้วไอ้น้องเอ้ยเตะเตะเตะไม่เน้นเตะบอลเน้นเตะคน เออไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ <laughs> เรียบร้อยครับ5-1ครับโอ้ยทำไมกระจอกงี้ พลังแกก็ได้แค่นี้ละเว้ยโอ้โอ้ โอ้เช็ดเช็ดเช็ดได้ไหมได้ไหม เฮ้ยไม่น้ำมือแล้วอุ้ยยังไม่ทันใส่เลยครับชนะไปโอ้โห ครั้งนี้โคตรง่าย 5-1 นะโอ้โหง่ายเกินโอ้คนต่อไปจากสหรัฐอเมริกานะครับผมจากพ่อหนุ่มคนนี้นะพลังอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้เราชนะมาทั้งหมดกี่คนแล้วเนี่ยประมาณ 2-3 คนแล้วนะถ้าไม่รวมตัวละครที่เราเล่นตัวซ้ำๆนะลุยกันเลยดีกว่า let's go สนามอะไรเนี่ยโอ้สามโอ้เหมือนบาสเกตบอลเลยนะ วันนี้บอลกูคิกอ้าวแล้วยังไงโอ้โห อะไรจะง่ายปานนั้นนะ ขอแบบตึงๆเนี่ย ขอแบบตึงกว่านี้ได้ป่ะจานขอแบบตึงกว่านี้ขอแบบตึงตึงตึงกว่านี้เออโอ้โห 2-0ไม่ต้องใช้ท่าไม่ตายแต่ตอนนี้ท่าไม่ตายมันมาแล้วครับตอนนี้ท่าไม่ตายมันมาแล้วครับตอนนี้ท่าไม่ตายมันมาแล้วนะครับ มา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 ชาร์จอ่ะรอรอรออ่ะไม่เข้าก็ชาร์จครับไม่เข้าก็ชาร์จจังหวะนี้ เข้าก็ชาร์จ อุ้ย เอ้ยเอาคืนมาสิครับจังหวะนี้ไม่เข้าเหรอ 3เฮ้ยทำไมท่าไม่ตายมันเร็วจังอะ เฮ้ยจานท่าไม่ตายมันเร็วเกิน อ๋อเมื่อกี้มันโดนเรายิงนี่หว่า มาสิครับมาสิครับ อ้าวโห easy เกิน easy เกินยัน บางทีก็ easy เกิน ยังไงครับยังไงเอาเข้าแล้วเอา5-1ยังไม่ทันทำอะไรเลยโอ้โห ขอแบบตึงๆกว่านี้ได้อะ เอ้ยขอแบบ ตึงๆกว่านี้ได้โอ้โห6-1ครับจานนะฮะโอ้ขอแบบตึงกว่านี้ได้ปะแบบตึงแบบหนังยางเลยอ่ะมาดิอ่ะเข้าไหมเข้าไหมอ่ะ อ่ะมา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 อ่ะ14 วิถือว่า ปล่อยให้เขาหน่อยเอาบอลหายไปไหนวะเอ้า เอาบอลหายบอล warp ครับมา ถึงเวลาพี่เอาคืนมาแล้วนะน้อง เฮ้ยมือตะปะตะปู7-2นะฮะมาเลย4 วิ3 วิโอ้โหมาเลยครับยังไงก็ไม่รอดอ่ะมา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  ตึ๊บโอ้ชนะ7-2หูขอตึงๆกันนี้ได้นะอันเนี้ยขอตึงแบบตึงจัดเลยอาจารย์ไปเจอญี่ปุ่นนะความเก่งระดับ3ดาวนิดๆนะครับผมถือว่าก็โอเคนะพลังคือขอนไม้เหรอไม่รู้ว่าพลังอะไรนะ เดี๋ยวเรามาอัพของเรากันเลยดีกว่านะครับ jump kick power โอ้ power power dash dash speed power เอาผมขอเป็น โอ้โหมันมีอะไรให้ อัพเยอะมากนะฮะซึ่งผม อยากจะอัพนะแต่ตังค์มันไม่ค่อยที่จะพอนะ speed อ่ะ speed นิดหน่อยแล้วกันนะผมแล้วก็เหลือ200นะมาครับผู้ต่อสู้นะครับผมคนสุดท้ายนะครับผมพ่อหนุ่มชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับ เอเชียเหมือนกันด้วยนะฮะมาครับอุ้ยสนามถือว่าสวยงามไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เอาละมาอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเป็นยากกันนารูโตะเนี่ยไอ้ห่าอะไรครับเนี่ยเอาบอลติด bug <laughs> บอลติด bug โอจานอะไรเฮ้ย dash เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงมัน dash เร็วไปนึงเอาเข้านะเข้านะ เข้านะเอา ฟึบ2-0เอ้ยยังเฮ้ยแต่ตอนนี้หลอดท่าไม่ตายมันเต็มแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ โอ้ยโอ้โหมีบอลหลอกมีบอลหลอกด้วยไอ้ห่าเอ้ยถึงเวลาพี่เอาคืนแล้ว ฟืบ มันบล็อกเอ้ยโอเคอ้าวหมวกหลุดหมวกหลุด หมวกนารูโตะหลุดเหรอจ๊ะ โอ้ยเอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ยคนนี้เขาตึงอยู่นะคนนี้เขาตึงอ๋อเราต้องดูดีๆครับมันจะมีบอลหลอก หรือมาย้อยๆมาเออไม่ได้ไอ้ห่าเอ้ย บอลหลอกบอลหลอกบอลหลอกอยู่ไหนวะ อุ้ยเอาเด้งเด้งเด้งเข้า <laughs> เข้าประตูตัวเอง แหมคุณพี่ใช้ท่าไม่ตายไงครับเนี่ยผมอยากจะรู้สูตรจริงๆเลย มาไม่เข้าหรอกโว้ย <laughs> 4-1ครับโอ้โห easy ว่ะขอแบบตึงกว่านี้ได้ อ่ะมาชาร์จไปชาร์จไปชาร์จไป ชาร์จไปชาร์จไปอ่ะยืนเฉยๆอ่ะ วู้ฮู้ นะครับ ไงครับโอ้ นี่เหรอนี่เหรอครับมาดิครับย้อยไหมไม่ย้อยเว้ยเอาละถึงเวลา อ่ะใช้มาใช้มาใช้มา ใช้มาเลยครับใช้มาเลย เอ้า ไม่ <laughs> เป็นไรครับ1วิสุดท้ายนะครับ โอ้โห easy อยู่นะครับผมขอแบบตึงๆกันนี้ได้แบบอยากได้ตึงๆอ่ะโอ้โหนี่ยังไม่ขนามือพี่เลยเนี่ย โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมเดี๋ยวผมจะต้องไปดูว่ามันปลดล็อกตัวละครยังไงนะเพราะเกมนี้ผมไม่ได้เล่นมานานมากๆแล้วนะครับผมตั้งแต่สมัยแบบนู้นเลยนะยังไม่ได้เล่นนานแล้วนะก็เดี๋ยวจะไปลองดูแล้วก็จะมาต่อกันใน EP หรือ part หน้านะในว่าการตอบรับดีนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของช่องผมหรือว่าคลิปต่อๆไปหรือว่าคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ